อันนี้ก่อนที่เราจะประกบลงให้สังเกตตรงนี้นะคะ พวกกันช็อตกันความร้อนพวกนี้ว่ามันติดกันไว้หรือเปล่า ถ้าไม่ติดกันให้ติดด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่ติดเดี๋ยวเวลาเราประกบลงอย่างเงี้ย มันจะสัมผัสไม่ได้ การติดก็ตามนี้เลยตาม สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่องน้องหยกโมบายนะคะ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนหน้าจอ Samsung A02s นะคะ รุ่นนี้หน้าจอแตก ลูกค้าก็ดึงทิ้งเลย นี่ค่ะดีแต่ว่าตรงคิ้วนี้มันไม่หลุดหายไปด้วยเนาะ เพราะว่าตรงหน้าจอเก่าก็คือ <laughs> มันแตก เขาก็เลยดึงทิ้งไปเลย เขามาให้มาแค่นี้ ก็เลยมาแค่นี้ก็ได้อยู่เนาะ ลองดูค่ะ อันนี้เปลี่ยนหน้าจอนะคะ A02s รุ่นนี้จะมีหน้าจอมันจะพ่วงไอ้นี่ด้วย อะไรนะ แพตูด ถามเองตอบเองอะไรนะ แพจอรุ่นนี้จะมาแบบนี้ อันนี้คือจะพ่วงกับแพตูดชาร์จนะคะ นี่จะเป็นแพจอ จอจะมาแบบนี้นะคะ โอเคอาถาซิมบอกแล้วเราก็แงะฝาหลังได้เลยค่ะ นี่จอเครื่องเขาน่าจะเคยซ่อมมาแล้วเนาะ เขาถึงได้รู้ว่าแตกแล้วเขาดึงทิ้งเลยเนี่ย โอเค จอเคยเปลี่ยนมาแล้ว แล้วก็มีสติกเกอร์ประกันตรงนี้ขาดไปแล้ว อันนี้ก็คือถอดน็อตทั้งช่วงบนแล้วก็ช่วงล่างนะคะ อันนี้เปลี่ยนหน้าจอเราต้องมาเช็คด้วยนะว่ามันซูมมันอะไรได้หรือเปล่า เพราะว่าวันก่อนที่มีลูกค้าเปลี่ยนเนาะ เราก็ไม่เคยเช็ค เราแค่ว่าเอาสัมผัสปรับสีหน้าจอปรับไฟอะไรเฉยๆไง เพราะหลังๆนี่มันมีแบบ ซูมไม่ได้อย่างเงี้ย เห็นลูกค้ามาให้ดู ก็เลยเดี๋ยวเรามาลองกันนะคะโอเค เอาซิงค์ออกนะคะ แล้วก็ถอดแบตเตอรี่ค่ะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นลำโพงนะคะ นี่ค่ะ ลำโพงออก อันนี้นะคะเพ มันจะมาแบบนี้ เป็นสองส่วนอย่างนี้นะคะ ติดแพตูด นี่ค่ะ นี่เรายกออกก่อนก็ได้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเช็คดูก่อนว่า ตัว กาวเก่าที่คาบอันเดิมเอาออกหมดหรือยัง นี่นะคะเรามาเคลียร์อันเก่าออกก่อน เดี๋ยวมันหนาเกินไปเราใส่จอมันจะลอยนะ ก่อนใส่จอใหม่ต้องเคลียร์ให้สะอาดนะคะพวกร่องพวกนี้ เพราะเดี๋ยวเราติดกาวใหม่ไปมันจะ ไปโดนคราบอันเก่ามันก็จะ แห้งช้าแล้วก็ทำให้ไม่เรียบจอแตกง่าย อันนี้พวกตะแกรงนี่เราออกมาปัดฝุ่นหน่อยก็ได้เนาะ เพราะว่า ฝุ่นมันไม่มีรูจะลงแล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะคุยเขาไม่ได้ยินนะเพราะว่ามันอุดรูหมด อันนี้เวลาเราได้ยินเสียงเขาเบาก็คือส่วนมากพวกนี้มันฝุ่นมันอุดนะคะ ฝุ่นมันตันเนาะตันรู ทำรูใหญ่มากกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะฝุ่นมันก็ลงเยอะเหมือนกัน ขนาดรูเล็กๆอย่างเงี้ยมันก็ยังลงได้เนี่ยอันนี้ โอเค อยากทำความสะอาดให้ดีนะแต่ว่ายางเซ็นเซอร์นี่ก็ชอบหายเนี่ยถ้าเราทำไม่ระวัง ถ้ายางเซ็นเซอร์ตัวนี้หายมันจะ เวลาเราคุยสนทนาอย่างเงี้ยเวลาเราโทรออกเนี่ยมันก็จะจอมันจะมืดเนาะ เพราะว่าตัวนี้มันตัด ติดกาวไว้หน่อยเดี๋ยวมันหลุด โอเคทำความสะอาดเสร็จแล้วเราก็มาเทสจอใหม่นะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก่อนที่เราจะประกบลงให้สังเกตตรงนี้นะคะ พวกกันช็อตกันความร้อนพวกนี้ว่ามันติดกันไว้หรือเปล่าถ้าไม่ติดกันให้ติดด้วยนะคะ เพราะถ้าไม่ติดเดี๋ยวเวลาเราประกบลงอย่างเงี้ยมันจะสัมผัสไม่ได้ เพราะว่าไอตัว IC มันชนเนาะชนกับตัวเคส เสร็จแล้วก็ใส่เพตูด โอเคค่ะ อันนี้จะเป็นตัวเสาสัญญาณนะคะ เดี๋ยวเราใส่ให้ตรงก่อนค่อยใส่ก็ได้ อันนี้คือแพรจอนะคะแพรจอกับแพรทัดมาเป็นชุดเดียวกันแบบนี้ ก็ตัวสัญญาณ ก็ต้องใส่ให้ลงล็อกให้ดีนะ ถ้าใส่ไม่แน่นเดี๋ยวสัญญาณไม่มาเนาะ สัญญาณไม่มาใส่ซิมทีก็จะขึ้นไม่มีบริการเนาะ โอเคค่ะ พอเราใส่แบตใส่แพรตูดแพรจออะไรเรียบร้อยแล้วเราก็เปิดเทสดูก่อนค่ะ โอเคนะคะ จอมาแล้ว อันนี้เราจะติดกาวทีหลังนะคะ อันนี้เรามาใส่ลำโพงก่อน บีบรวบกับจอไม่ได้เนาะ <laughs> เดี๋ยวมุมจอแตก โอเคค่ะ ใส่น็อตเสร็จแล้วแล้วก็มาเทสจอก่อนนะคะ ก่อนที่จะใส่ฝาหลัง โอเคนะคะ อันนี้วิธีดูว่ามันซูมได้หรือไม่ได้ ลองเข้ากล้องดูก่อนก็ได้ค่ะ โอเค แล้วกล้องถ่ายรูปเนี่ยค่ะ เพราะว่าวันนั้นที่เจอของลูกค้าคือมันซูมไม่ได้นะคะ อันนี้คือซูมได้เนาะ นี่ค่ะ แล้วก็อีกอันนึงก็คือปรับไฟ หน้าจอ โอเค ลดไฟลดอะไรได้ ความสว่าง ความเข้มได้นะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ฝาหลังเลยค่ะ เดี๋ยวเราก็ติดกาวทีหลัง โอเค ฝาหลังถาดซิมค่ะ อันนี้ไม่ใช่รอยแตกเนาะ เป็นพลาสติกนี่ค่ะ เสร็จแล้วก็ติดกาวเลยค่ะ กาวก็ใส่ตามร่องแบบนี้เลย นี่ค่ะ ที่เราต้องขูดอันเก่าออกก็เพราะว่าเวลาเราทากาวใหม่เข้าไปเนี่ยจะได้ไม่ไปติดกับอันเก่าเนาะ แล้วก็จะหนาเกินไป ทำให้มันหนาเกินไปไม่พอแล้วก็กาวไปติดกับฝุ่นอย่างเงี้ย มันก็จะติดไม่อยู่ พอไม่อยู่มันหนามันลอยจอก็จะแตกง่าย เลยต้องเคลียร์คราบกาวเก่าให้เรียบร้อยก่อน ก็อีกมุมหนึ่งนะคะ ก็ประกบลงจากด้านล่างค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วก็รัดหนังยางไว้นะคะ รอกาวแห้งค่อยหนังยางออก ที่เราเลือกใช้หนังยางก็เพราะว่ามันยืดหยุ่นมันอะไรได้ง่ายเนาะ ถ้าเราเคยใช้เป็นแบบที่ตัวล็อกตามมุมที่เป็นกิ๊บล็อกจอค่ะ จอแต่ละรุ่นมามันก็ไม่เหมือนกันเนาะ รุ่นหลังๆมันบาง มันแตกง่าย แล้วก็ ถ้าเราใช้เป็นตัวกิ๊บล็อกแบบนั้นมันต้องรอให้มันแห้งก่อนเราถึงจะมาถอดแล้วก็ค่อยคืนเครื่องลูกค้าได้ ถ้าอย่างเงี้ยลูกค้าไปถอดเองได้ไง หนังยางมันก็ไม่ได้มีต้นทุนอะไรมากมายเนาะ นี่ บางคนก็เปลี่ยนรีบไปอย่างเงี้ยรีบกลับบ้านฝนตกรถติดเนาะเผื่อเวลา แต่ว่าเราจะ มาล็อกไว้นานๆมันก็ไม่ใช่เนาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์เพจร้านแล้วก็ช่อง YouTube ร้านน้องหยกโมบายด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ